สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ สรุปข่าวสั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกสาม วันนี้ผมจะมาพูดถึงสองข่าวใหญ่นะครับ วันนี้ตื่นมาเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเออ The Independent เนี่ยไม่รู้ว่าไม่เอาข่าวหาเหวอะไรมาจากไหนนะครับ ล่าสุดเนี่ย ออกมาบอกนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอยากได้ตัวมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเพื่อไปแทนเนย์ม่าร์หรือเอ็มบัปเป้ครับถ้าต้องเสียไปในฤดูกาลนี้ครับ โอ้โห ผมฟังข่าวนี้แล้วอยากจะหัวเราะกิ๊ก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 เลยนะครับ ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันบ้าบอคอตุ๊ดมากเลยครับ มันยากมากที่แมนยูจะปล่อยมาคัสแรชฟอร์ดไปด้วยราคาอะไรก็ตามนะครับ ตอนนี้แมนยูอ่ะเขาไม่ปล่อยแน่ๆครับ ส่วนไม่ข่าวหนึ่งอ่ะเป็นข่าวที่บ้าบอคอตุ๊ดอีกแหละ ล่าสุดเนี่ยงูใหญ่อินเตอร์มิลานเนี่ยมึงคิดได้ไงครับ มึงจะเอาเงิน ห้า ล้านปอนด์บวกมิลานสกินเนียเนี่ยมาแลกกับอองโตนี่มาซิยาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้ทั้งสองคนนี้ไม่น่ามีข่าวพัวพันกับทีมใดเลยนะครับ เพราะว่าแมนยูไม่ขายแน่น่าจะซื้อเข้ามากกว่าครับ ส่วนไม่ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่ ผมต้องบอกเลยครับว่าผมเอา ตาข้างบ้านผมมายืนหลังคู่แม็กควายได้เลยครับ ล่าสุดเนี่ยแมนยูไปสนใจทารอนมิงครับ โอ้โห มึงจะบ้าคอคอตุ๊ดอะไรขนาดนั้นครับ พ่อมึงตายครับ ถ้ามึงเอาทารอนมิงมาเนี่ยกูเอาฟิลโจนยืนเหมือนเดิมดีกว่าครับ คือทารอนมิงเนี่ยก็เป็นกองหลังแดกๆอีกคนหนึ่งครับ ผมต้องบอกเลยว่า โอ้โห มึงคิดได้ไง มึงจะเอาทารอนมิงมา บ้าไปแล้วอ่ะ คือด้วยราคา สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์มึงก็ไม่สมควรเอามาครับ คือทารอนมิงเนี่ยมันอยู่ในระดับนักเตะแบบแชมเปี้ยนชิพมากเลยอ่ะ คือเต็มที่ถ้ามึงจะเล่นได้อ่ะ มึงต้องมาเล่นไทยลีกอ่ะ มึงครับเล่นได้เลยเป็นตัวเด่นเลยอ่ะ คนติดตามเยอะเลยอ่ะ แต่ถ้ามึงจะมาอยู่แมนยูเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ ยังไงให้ท่านผู้ฟังเสพข่าวแบบมีสตินะครับ โอเคครับ สรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้มีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คนบ้าบอลติดสนามด้วยครับ ขอบคุณครับ